ระหว่างที่เซเลนสกี้อยู่เบอร์ลินเมื่อวานมันก็มีอีกเรื่องอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจออกมานะคะนั่นก็คือสื่อของเยอรมนีแล้วก็เดนมาร์กเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของรัสเซียนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่า นิวเคลียร์เป็นเรื่องอันตรายแน่นอนนะคะแล้วก็ยิ่งถูกจับตามากขึ้นในวันที่ความขัดแย้งนะคะสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยยังไม่จบนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย Danwatch สำนักข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนของเดนมาร์กแล้วก็สำนักข่าว Der Spiegel ของเยอรมนีเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลชุดหนึ่งออกมาค่ะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการขยายตัวนะคะแล้วก็การปรับปรุงระบบอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซีย สำนักข่าวทั้งสองแห่งนี้เนี่ยระบุว่าไปพบข้อมูลเหล่านี้มาจากคลังเอกสารชุดใหญ่กว่า 2 ล้านฉบับในฐานข้อมูลสาธารณะ เอกสารดังกล่าวเนี่ยประกอบไปด้วยพิมพ์เขียวนะคะโดยรายละเอียดของฐานทัพขีปนาวุธโดยให้รายละเอียดของฐานทัพขีปนาวุธยุทธศาสตร์ใกล้กับเมืองยัสนีในภูมิภาคโอเลนเบิร์ก โดยเอกสารที่รั่วไหลออกมานะคะก็มีข้อมูลครอบคลุมตั้งแต่แผนการก่อสร้างแผนผังระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็รายละเอียดป้ายบอกทางบนผนังภายในโรงงานพร้อมกับข้อความก็ต้องบอกว่าเป็นเอกสารที่มีรายละเอียดเยอะมากนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัวของรายละเอียดก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงข่ายไฟฟ้านะคะระบบ IT ตำแหน่งของเซ็นเซอร์แล้วก็โครงสร้างเสริมที่ออกแบบมาเพื่อทนต่อภัยคุกคามจากภายนอก ส่วนสาเหตุที่เอกสารหลุดออกมากว่า 2 ล้านฉบับเนี่ยนะคะตัวของสื่อเดนมาร์กแล้วก็เยอรมนีเนี่ยระบุว่าแม้รัสเซียเนี่ยจะเข้มงวดนะคะจะมีกฎเข้มงวดในการเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างและสร้างฐานข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างแบบที่มันเข้าถึงได้เฉพาะผู้รับเหมาที่ได้รับการอนุมัติเท่านั้นแต่ว่ามันก็พลาดกันได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัสเซียก็ยังคงแนบเอกสารสำคัญไปกับการประมูลสาธารณะอยู่ดี ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เอกสารมากมายขนาดนี้เนี่ยรั่วไหลออกมาและเป็นเอกสารสำคัญคำถามก็คือการรั่วไหลของข้อมูลนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอย่างไร ก็มีมุมมองจากฟิลิปอิงแกรมนะคะอดีตพันเอกในหน่วยข่าวกรองของกองทัพอังกฤษเนี่ยเขาระบุว่า หากศัตรูเข้าใจว่าไฟฟ้าถูกส่งมาอย่างไรหรือว่าน้ำมาจากไหนแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะในระบบโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์เนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างไรอยู่บ้างมันก็หมายความว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมองเห็นจุดอ่อนจุดแข็งได้นะคะแล้วก็สามารถค้นหาจุดอ่อนที่จะโจมตีได้ ส่วนทอมโลสเทอาจารย์อาวุโสด้านการศึกษาข่าวกรองประจำคณะเสนาธิการกลาโหมนอร์เวย์เนี่ยบอกว่าการทำความเข้าใจขอบเขตแล้วก็ความพยายามของรัสเซียในการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนิวเคลียร์เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนื่องจากว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยรัสเซียเนี่ยคุกคามยุโรปแล้วก็ชาติตะวันตกด้วยเรื่องคำขู่ของนิวเคลียร์เนี่ยเป็นระยะระยะนับตั้งแต่บุกยูเครนซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจแล้วก็เตรียมรับมือนะคะนี่ก็เป็นความเห็นนะคะของบรรดานักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เขามองเรื่องของเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ที่หลุดออกมาของรัสเซียเนี่ยว่ามันมีนัยสำคัญอย่างไรมี ประโยชน์ อย่างไรบ้างต่อฝั่งของโลกตะวันตกนะคะโดยเมื่อวานนี้เนี่ยทรัมป์นะคะ ถูกนักข่าวถามว่าคิดว่าปูตินเนี่ยต้องการจบสงครามจริงๆหรือไม่ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็ตอบนักข่าวบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้แต่คิดว่าภายใน2สัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะได้รู้แล้วว่าจะได้ข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่ แล้วก็เขาบอกว่าดูเหมือนรัสเซียเนี่ยก็ต้องการทำอะไรบางอย่างแต่ว่าเขาพูดไม่ได้หรอกตอนนี้จนกว่าจะมีการลงนามเอกสารกันขึ้นมาจริงๆแต่ทรัมป์เนี่ยก็ย้ำว่าเขาผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะที่รัสเซียเนี่ยเดินหน้าถล่มยูเครนอย่างหนักเราไปฟังเสียงของทรัมป์กันค่ะ
And do you still believe that Putin actually wants to end the war?
I can't tell you that, but I'll let you know in about 2 weeks, within 2 weeks. We're going to find out very soon. We're going to find out whether or not he's tapping us along or not. And if he is, we'll respond a little bit differently. But it'll take about a week and a half, 2 weeks. We have Mr. Witkoff is here, who's doing a phenomenal job, is dealing with them very strongly right now. They seem to want to do something, but until the document is signed, I can't tell you. Nobody can. I can say this, that I'm very disappointed at what happened a couple of nights now where people were killed in the middle of what you would call a negotiation. I'm very disappointed by that. Very, very disappointed. Yeah.
ก็จากคำพูดนะคะการตอบคำถามของทรัมป์เนี่ยก็คืออีก2สัปดาห์นะคะจะได้รู้กันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะแล้วก็เป็นเหมือนการ กำหนด deadline นะคะให้กับฝั่งของรัสเซียด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเรื่องของ deadline 2สัปดาห์เนี่ยที่ผ่านมาทรัมป์ก็มักจะประกาศนะ deadline เอาไว้หลายๆอย่างเช่นจะจบสงครามยูเครนให้ได้นะคะภายในวันแรกที่ดำรงตำแหน่งนะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นกันจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่า มันก็ไม่เป็นไปตาม deadline นะคะทีนี้ภายใน2สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะฝั่งของรัสเซียยูเครนเนี่ยจะมีการลงนามในเอกสารที่มันจะนำไปสู่การหยุดยิงการจบสงครามได้หรือไม่แต่ทีนี้เนี่ยคำถามมันก็เกิดขึ้นที่ตรงที่ว่าทำไมถึงต้องบอกว่าให้รอ2สัปดาห์นะคะซึ่งรายงานก็ระบุว่าสาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ย บอกว่ากำลังร่างเอกสารนะคะที่จะนำไปสู่การหยุดยิงเพื่อขึ้นโต๊ะเจรจากับยูเครนซึ่งรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าพร้อมชี้แจงร่างข้อเสนอยุติสงครามในยูเครนด้วยนะคะ โดยเมื่อวานนี้เนี่ย
Касается содержания документа,
เซอร์เกย์ ลาฟรอ ฟรัฐมนตรีต่าง
там есть две активные,
ประเทศของรัสเซียเนี่ยได้ระบุนะคะว่า
рассчитывают на
การเจรจาโดยตรงระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยจะกลับมาดำเนินต่อ
серьезные переговорные По главному
แล้วก็เขาก็ขอบคุณความช่วยเหลือจากสหรัฐจากซาอุดิอาระเบียแล้วก็ตุรกีด้วย
реакции позитивной нет. А главный вопрос.
โดยตามกระบวนการต่างๆเนี่ยตอนนี้รัสเซียและยูเครนนะคะต่างก็กำลังเตรียมเอกสารแสดงจุดยืนของตนเองเพื่อไว้ต่อรองกันสำหรับหาทางออกให้กับสงคราม ทางการรัสเซียเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าร่างบันทึกความเข้าใจนะคะแล้วก็จะชี้แจงต่อคณะเจรจาของทุกฝ่ายในการเจรจาที่จะเกิดขึ้นในนครอิสตันบูลของตุรกีในวันที่2มิถุนายนนี้ สำหรับข้อเรียกร้องของฝั่งรัสเซียคืออะไรนะคะเพื่อที่จะให้จบสงครามเมื่อวานนี้เนี่ยสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะเขาก็ได้ออกเป็นรายงานพิเศษออกมานะคะแล้วก็เป็นการ อ้างอิงแหล่งข่าวในรัสเซียนะคะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ เจรจากระบวนการสันติภาพเนี่ยนะคะ โดยข้อเรียกร้องของรัสเซียในการจบสงครามยูเครนเนี่ยเขาบอกว่าปูตินเนี่ยตั้งเงื่อนไขเอาไว้หลักๆเนี่ย4ข้อนะคะมีอะไรบ้างไปดูกันทีละข้อ ข้อแรกเนี่ยก็คือ เรียกร้องให้ผู้นำชาติตะวันตก ให้คำมั่นเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะหยุดขยายอำนาจของนาโต้ไปทางตะวันออก ให้คำมั่นอย่างเป็นทางการว่าจะไม่รับยูเครนจอร์เจียมอลโดวาแล้วก็อดีตประเทศนะคะรัฐโซเวียตสมาชิกโซเวียตอื่นๆเป็นสมาชิกของนาโต้ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือเรียกร้องให้ยูเครนต้องเป็นกลางทางทหาร ข้อเรียกร้อง3ก็คือบอกว่ายูเครนต้องคุ้มครองประชาชนที่พูดภาษารัสเซียแล้วส่วนข้อเรียกร้องที่4ของปูตินนะคะเพื่อให้จบสงครามตามรายงานของรอยเตอร์สเนี่ยก็บอกว่าปูตินเรียกร้องให้ตะวันตกยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียบางส่วนแล้วก็ยุติการอายัดสินทรัพย์ของรัสเซียที่อยู่ในประเทศตะวันตก ทีนี้มันก็มีความเห็นจากสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามหรือ ISW นะคะชี้ว่าเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ปรากฏในรายงานของรอยเตอร์สเนี่ยจริงๆก็แทบไม่ต่างจากการเจรจาครั้งที่ผ่านๆมา ปัญหาหลักๆที่เขามองว่ามันทำให้ยากนะคะที่จะบรรลุข้อตกลงเนี่ยมันก็คืออยู่ที่เรื่องของดินแดนเพราะบอกว่ารัสเซียเนี่ยยืนยันว่าจะครอบครองพื้นที่สี่แคว้นที่ใช้กำลังยึดมาได้ถึงแม้ว่ารัสเซียจะส่งสัญญาณว่าจะไม่ยึดพื้นที่ที่ยังไม่ได้ครอบครองก็ตาม
По государственному оборонному заказу,
นอกจากนี้เนี่ยรัสเซียยังคงยึดมั่นในจุดยืนเดิมนะคะแล้วก็เผยแพร่แนวคิดที่ว่าการขยายตัวของ NATO เนี่ยแหละ
конструкторских и конструктивных проектов порядок оружия непрерывно касается 24 года
คือจุดที่ทำให้เกิดสงครามในยูเครน
ситуации российско-украинской
ดังนั้นเนี่ย ISW เขาก็เลยมองว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยที่ยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกันในเร็วๆนี้ได้